สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะ
อันนี้สาวๆของเราจะพาชม รอบๆวัดนะคะ
นี่เป็นวัดวันปอกเนาะให้มาถ่ายซิปปักเลย
ใช่แล้ว <laughs> นี่เป็นวัดวันปอกนะคะ ยังไม่เคยมีใครมาถ่ายนะคะ
นี่ก็เป็นมุโซด กำไทยเหมือนห้องมาถอด
นี่ก็เป็นอุโบสถนะคะ แล้วอันนี้เราเป็นอะไร
นี่เป็นศาลาแต่ศาลาแต่เจ๊
ศาลา ศาลาเก็บของ เก็บของได้มั้ยนะ
เออเออ
อ๋อก็คือศาลาเก็บของนะคะ
ศาลาใหม่เนี่ยตั้งคุณ
นี่ก็ทางออกอีกทางหนึ่งนะคะทางเข้าวัดอีกทางหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะโอ้ หมอก นั่นก็คือ
ว่าฝนตก
อืม นี่เป็นอะไรคะ
นี่ก็เป็นเจี๊ยบลูกวัน
อ๋อเป็น พูดไม่เป็นกัน <laughs> คือเจ็ดลูกวัน ศาลาเจ็ดลูกวันนะคะ
มีพระเจ้าวันจันทร์วันติด
อ๋อพระ
กัน
พระเจ้าอุปคุตนะคะเจ็ดวันค่ะ นี่คุณปู่ก็มา ปัดยู <laughs> นี่ค่ะคุณปู่ก็มาทำความสะอาดนะคะ พี่ปู่ <laughs> ไม่ได้ยินนะคะ นี่ที่เราไปบ้านมันก่อนนะคะ นี่อายุเกือบร้อยปีแล้วค่ะนี่ปู่ <laughs> นี่ไม่ค่อยเห็นดีนะคะ <laughs> ยังมีแรงอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวนอกวัดนะคะ วิวถ้ามองไปถนนนี่ จะเห็นทาง เห็นถนนแล้วก็เห็นรอยเห็นพระธาตุวันผายนะคะ นี่ค่ะพระธาตุวันผายที่เราไปทำบุญเมื่อวานนะคะ นี่นะคะนี่ สวยงาม นี่ก็หมู่บ้านวันป๊อกนะคะ อืมสาวๆของเราไปก่อนแล้ว <laughs> นี่ก็วิหารนะคะ วิหารวัดวันป๊อกนะคะ ต้นแปลก นี่เป็นอะไรคะ เป็นศาลาเนาะ
อันนี้เป็นตีบนตามหลักค่ะ
ศาลา
เออ
ศาลาเนาะ
ศาลามันของกันเลย
อืม
เหมือนของเต็มบ้าน
เทวลาเออเทวลานี่ก็เป็นเทวลานะคะ
แล้วก็กุด
อุปคุตนะคะแต่เขาไม่ได้ใส่น้ำนะคะ น้ำไม่มา นี่หลอก หลอกตับเต่าอะ ที่นู่นเขาเรียกหลอกอะไรก็ไม่รู้ ที่เชียงตุงเขาจะเรียกหลอกตับเต่า อ๋อบรรยากาศดีมากเลยค่ะรอบๆวัดวันป๊อกนะคะ
นี่ก็เป็นศาลาเก็บ นี่ก็เป็นศาลาใหม่เป็นเทพใหม่แล้ว
อ๋อนี่เป็นศาลาใหม่นะคะ
เก็บซ่อนเก็บดาบ
เก็บ
โต๊ะ
เก็บของเก็บโต๊ะเก็บจ้อนแล้วก็ จานอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นโค นี่โควันป๊อก
ใครมีเฮ็ดผักไหนปีนี้
โอ้ ปีนี้เขาไม่ได้เลี้ยงข้าวนะคะทุกปีเขาจะเลี้ยงข้าวคน อะไร เลี้ยงข้าวคนนอนวัดนะคะคนแก่ที่เข้ามานอนวัดเข้ามาถือศีลนะคะถือศีลห้าศีลแปดนะคะ ทุกปีเขาจะทำกับข้าวตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะชาวบ้านจะมาช่วยกันทำนะคะ นี่ก็จะเป็นศาลาใหม่นะคะ นี่ก็ห้องน้ำนะคะมีสองห้อง ถังน้ำอีกถังหนึ่ง
นี่มีศาลาเสาห้องเนาะ
นี่ศาลาเก้า เก้าห้องนะคะ เก้า เก้าข้องกันน่ะ นี่ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ก็เป็นที่นอนของ เจ้าอาวาสกับเณรนะคะ
ตอนนี้กาว่าเหมือนเขาตั้งเขาก็เขาไม่เขากินข้าวสังข้างสิ
ทีเนี้ย
เออ
อ๋อ นี่นะคะโอ้บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ เห็นทุ่งนาแล้วก็ลอยแล้วก็หมู่บ้านนะคะ ต้นข้าวผุดแล้วเขียว ปีนี้ข้าวดี เดี๋ยว นี่นะคะ <laughs> นี่ก็รอบแล้วนะคะวัดวันป๊อก นี่ค่ะ น้องน้อยนะคะ อืมข้างหลังเราก็เป็นน้องนนทิพย์นะคะ นี่ก็เป็น ที่เจ้าอาวาสกับเณรนอนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ข้างนอกมันจะเป็นที่กินข้าวของ คนมาถือศีลนะคะ ถือศีลห้าศีลแปดนะคะ แต่ปีนี้ เขาไม่ได้เลี้ยงข้าวนะคะ ลูกหลานก็ทำกับข้าวที่บ้านแล้วก็ เอามาเลี้ยงที่วัดนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลย วิวสวย ว้าว โอ้ บรรยากาศธรรมชาติ นี่นะคะ น้องจันทิพย์จะเอาข้าวไปตานคุณปู่นะคะ คุณปู่ที่วัดค่ะ มือตั้งคนนั่งเหรอ เมื่อเมื่อวันก่อนไม่ได้เข้ามาซอยนี้นะคะ เข้าวัด นี่นะคะ นะคะนี่ก็ว่านดินขอนะคะ น้องอามนนท์นี่ก็คือว่าน้องอามนนท์นะคะ น้องยาม นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นว่านหินคอเหมือนกันนะคะ ก็มีอีกซอยหนึ่งนะคะ ก็เป็น ว่านดินขอเหมือนกันนะคะ ส้มโอ น้ำหองไหลไปที่น้ำขืนนะคะ นี่กับข้าวของเราก็จะเป็นกับข้าวเจนะคะ ไม่ทานเนื้อทานปลาค่ะ วันนี้วันพระ มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็น้ำพริกถั่วเน่านะคะ แกงฟักทองนะคะ แล้วก็หมักน้อย โคนะคะ น้องจันทิพย์ของเราเป็นคนทำเองค่ะ นี่ก็เป็นข้าวนะคะ จะเอาไปตานคุณปู่ค่ะ คุณปู่น้องแป้งหอมนะคะ น้องจันทิพย์ก็เป็นลูกพี่สาวคนโตค่ะ ทุกปีจะมีเจ้าภาพเลี้ยงข้าวนะคะ แต่ปีนี้ ไม่มีเจ้าภาพนะคะ เพราะว่า โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ก็เลยให้หลานที่บ้านทำนะคะ
เมื่ออะ เป็นหลานมามา เป็นหลานมามา
ค่ะ ทำแบบนี้เข้าพรรษานี่ทำแบบนี้ทุกศีลเลยนะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่มีเจ้าภาพเลี้ยงข้าวค่ะ ค่ะ ส่งข้าวค่ะ <laughs> ส่งข้าวคุณปู่นะคะ แดดวันนี้ไม่ค่อยร้อน ครึ้มๆ อากาศครึ้มครึ้มๆไปนะ เหมือนฝนจะตก ไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จากบ้านมา ถึงวัดแล้ว บรรยากาศก็สดใสอยู่เหมือนเดิม บนท้องฟ้า บ้านป๊อก นะคะ นี่เป็นแกงนี่ผักสั่ง แม่นนท์ก็เอาแกงผักสั่งมาตานด้วยนะคะ นี่ค่ะ แม่นนท์เป็นน้องของคุณย่านะคะ
อีปูนี่มันเสียอีปูนี่ตั้งนี่อีกแกลานเด้ออีบะ โอ้ยยังเจ็ดมันรู้เจ็ดลูกเหรอ
อืม
กุยเสก็กุยนะ
นี่นะคะ คนแก่นอนวัดก็มีแค่นี้นะคะ ที่ว่านกลางนี่จะมีร้อยกว่าคนนะแต่เขาไม่ไปกันหมดนะคะเพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเขาเลยไม่ไป วัดกันแต่ที่นี่คน คนแก่มาน้อยก็เลย
มันน้ำตั้งอ่ะ
มาทานข้าวที่วัดนะคะ
นายมันไม่เห็นแต่ตกยัง หมันเมียละ หมันเออหมันnó nuôi mi lại lại chả có phí này là nhá mà chơi luôn nó
เป็นกับข้าวเจ
ขายจะที่แน่เนี่ย
หมดเลยนะคะ นี่นะคะจะเอาไปตาน คุณปู่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่
เอาเราเขา
นี่นะคะ
แจกเขายังมากเขาก็เพื่อเขาอยู่นะ แจกเขาจะต้องย่างมันเป็นย่างกัน เขาแจกเขา มันมาเสียกับมึงไทยเลยตั้มเลยไหนมันกันนี่ แต่ถึงยาวตั้มเลย โอ้หนูนะมันจะเสียเขา เอาหมดแต่มันไม่ได้เปลี่ยนสองคน นี่เขาเลย
แล้วเขาอย่างนี้
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ น้องจันทิพย์มีแฟนหรือยัง
<laughs> ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีวะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย รอบๆในวัดวันป๊อกนะคะ น้องก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้น้องก็ขอจบเพลงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ